แต่บางคนก็มักรุ่นนี้โอ้ระวังถึงมันหัก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อ
พี่น้องสุขุสุคนจ้า FC ใหม่หรือ FC เก่าเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเมื่อจ้ะพี่น้อง เห็นอีโพนึงจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้าฝนก็อ้ามาแล้ววันนี้ บ่าวต้อม
สวัสดีครับ ต่อ
ฝนกำลังมาจ้ะพี่น้อง ฝนมาแล้วบ่าวต้อมไหม ฝนก็อ้ามาแล้ว ว่าแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ย
สวยเลย
เป็นตาฝนมาแท้แล้วยังมาเต็ก เห็นบ่ข้างล่างยังพุอยู่แม่นบ่
ข้างล่างอยากง่ายอยู่
ฝนมาแหงขนาดแบบ เอาบ่ต้อมก็บ่งัดตัวนี้บ่งัดตัวนี้ก็หักแล้วบัดนี้
ดอกสวยเนาะ โอ้โต หญ้ามันงามแท้ นี่อะไรนี่โอ้
ไม่ยังบ่ต้อม
เห็ด
เขาเจ้าเหยียบบ่
ใจเหี้ย ดอกงามสวย
ฝนมาแล้ว เดี๋ยวฝนตกจ้ะพี่น้อง ขุดกลางสายฝนเลยจ้ะ เอาไว้กับบ่ได้เนาะย่านเพิ่นเอาก่อน
เอาดีแล้ว เออไผว่าเห็ดออกหน้าแรงบ่แม่นแล้ว
ฝนหำเลย
หน้าฝนเนาะสลุง
ฝนตกบ่กี่มื้อนี่ล่ะฝนก็ได้
ไม่ตาเสียบนิ้วเจ้าของเขาหรอ โอ้ โอ้
ขาดเนาะ ได้สลับเอสเอาสัมพันธ์แล้ว มันละบ่
นี่ดอกนี้
ฝนตกหนักจ้ะพี่น้องวันนี้โอ้ยถ่ายได้อยู่บ่บ่ต้องเลย ฝนตกจ้ะพี่น้อง
โยมถ่ายไปได้เนาะฝนตก อยาก พอนั่นงัดขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ขาดแบบนี้ไปเลย เสียดายของ
เอาเบาบางรับฝนก็ได้
ดอกสวย
ขุดเลาะ
แข็ง ปอต้องสุดยอด
แข็ง
สุดยอด
ตัวยอดความแข็ง ทั้งแข็งทั้งเหนียวมันปะ
แข็งเหนียว ปลาตา แข็งโพดนี่ โอ้
แป๊กๆอยู่
เสียดายเนาะโอ้พี่น้อง FC บ่มีแมคโครบ่
เอามาขุดนี่ปะ
เอาแมคโครช่วยมาต้องขุดหน่อยดิ ดูเนี่ยสลุง
แข็งขนาด
พอบีออกมาก็หักหมดแล้ว
ขุดไหม
อุ้ยดอกสวยๆกัน ได้สั้นๆนี่
โอ้ลมปานนั้นแล้วก็ได้
ไม่ได้ของมันเนาะ เด็ ว้าย แบบนี้ค่อยแล้วนะนี่
แต่กระบเหมือนขาเห็ดปวกเนาะ ขาเห็ดปวกคือว่าถือกล็อกหรือคือหักไปเลย อันนี้ยังมีเยื่อข้างในอยู่เนี่ย แต่บางคนก็มักรุ่นนี้โอ้ระวังถือมันหัก
แบบนี้เอง นี่ ดอกสวย
งามเลยมันบอกมาเนี่ย
งามเนาะ ดอกใหญ่ๆ โอ้สุดยอด โม โมช่วยคุณลงขุดหน่อยโม เอา บีเอาแบบนี้รถนี่ ดอกสวยเนาะ
อันนี้บ่แม่นของสาวลุงเห็นนะจ๊ะพี่น้อง ของน้องเพิ่นเห็นจ้ะ
ของน้องเห็น
เพิ่นโทรให้มาขุดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า เดี๋ยวถ้าออกเยอะกว่านี้ค่อยเปิดรับออเดอร์อีกทีพี่น้อง
ถ้าออกหลายมันวะ
ถ้าออกหลายกว่านี้ อันนี้ยังพอได้แบ่งกันกินเองพี่น้อง ยังบ่หลายปานไหน
เล็กฟังเอาเด้อจ้าพี่น้องเสียง ก็ได้ยินแต่เสียงบ่าวต้อมมาสิว่า เสียงอันบ่าวเพิ่นก็บ่ได้ยินเนาะสิว่าอีกเลยนะ
เสียงฮึ่งฮึ่งฮึ่งอยู่ ทางนั้นเก็บอาการทางนี้พอเก็บแล้ว ปล่อยมดโดด
หัวขนาด
แข็งไม่แข็งอะดูดิเหนียวไม่เหนียวอะ
แต่ว่าทางมีแต่ดอกงามๆสวยๆเนาะบ่าวต้อมเนาะสวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง
สวย ดอกพอดีส่งแบบนี้
สมัครน้ำลายเจ้าของน้องโม
โอ้
แน่บ่าวต้อม
พลิกกลับมาดิ โอ้ยเสียของซ้ำ อย่าหลุดออกจากกันนะ ได้อยู่
สองดอกสุดท้ายเนาะบ่าวต้อม
ดอกสุดท้าย ดอกสวย คดงอ
ทั้งสวยทั้งคดบ่
นี่ สวยงามมาก
นี่จ้ะพี่น้องได้หลายอยู่ได้อจ้ะเนาะบ่าวต้อมเนาะดอกสวยๆงามๆจ้ะพี่น้อง
จ้า
มีแต่ดอกใหญ่ๆได้เนี่ย ดอกกำลังพอดีกินเลยรุ่นนี้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง FC ใหม่และ FC เก่าน้องสองโพนนะจ้าอันนี้โพนแรกเนาะ
จ้า
อันนี้โพนแรกจะดอกน้อยจักหน่อยเนาะบ่าวต้อม
ดอกเล็ก
ดอกน้อยจักหน่อย อันนี้ดอกสวยได้อจ้าพี่น้องโพนนี้เนาะ
นี่ผลแรก นี่ผลที่สอง วันนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง เราชมคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า